3คำพูดต้องห้าม ห้ามพูดเด็ดขาดเลยถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะพูดสื่อสารที่ทำให้ตัวเองหมดพลังฉันเหนื่อยบ่นนู่นบ่นนี่บ่นอะไรต่างๆมันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยก้าวหน้าได้ช้ามากๆเลยเพราะฉะนั้น3เคล็ดลับนี้ผมจะมาบอกว่าคำพูดไหนบ้างที่คุณห้ามพูดถ้าอยากจะประสบความสำเร็จคำพูดที่1เลยคือคำว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดคุณจะลงมือทำอะไรบางอย่างคุณเอาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำถ้าคุณมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้สุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะก้าวหน้าได้ช้ามากๆเลยเวลาจะลงมือทำอะไรบางอย่างทำเลยการลงมือทำเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดเลยของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขาคิดได้เมื่อไหร่เขาลงมือทำทันทีเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างให้เป็นนิสัย ข้อที่2เลยคือคำว่าเหนื่อยชีวิตคุณจะไม่มีเรี่ยวมีแรงในการลงมือทำอะไรเลยคุณต้องคิดไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องอดทนคุณต้องขยันคุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหนทำมันด้วยความสุขทำมันด้วยความสนุกสุดท้ายแล้วคำว่าเหนื่อยจะหายไปจากชีวิตคุณเลยคำที่3เลยคือคำว่าทำไม่ได้ ถ้าเกิดคุณลงมือทำอะไรบางอย่างยังไม่ได้ลงมือทำมันเต็มที่เลยคุณก็บอกแล้วว่ามันยากคุณก็บอกแล้วมันทำไม่ได้สุดท้ายแล้วต่อให้มันง่ายแบบง่ายมากๆเลยคุณก็ไม่มีทางทำมันสำเร็จเพราะว่าคุณบอกมันไปก่อนแล้วคุณทำไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดคำนี้เด็ดขาดเลยแค่ลองลงมือทำมันทำไปก่อนแค่นั้นเองคำที่1คือคำว่าเดี๋ยวคำที่2คือคำว่าเหนื่อยคำที่3คือคำว่าทำไม่ได้เพราะฉะนั้น3คำนี้คุณต้องตัดมันออกไปจากชีวิตคุณเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะมีแต่คำว่าทำได้มีแต่คำที่สนับสนุนคุณมีแต่คำที่ทำให้คุณมีพลังที่ดีผมเคแมนครับเด็กช่าง100 ล้าน